พี่ครับ
ว่าไง ฮัลโหลครับ ไอ้เหี้ยไอ้เมดตัวเดิมปะเนี่ย
ครับไม่ใช่
อ๋อ
เสียงนี้ไงที่เป็นจุดเริ่มต้นของพวกเรา
สรุปชื่อท็อปหรือว่าชื่อแรคคูนนะครับ
และคู่นะครับ
ผมชื่อเสือนะ
เล่นเลนกลางได้ไหมครับเล่นตัวเลนเป็นตัวเดียว
แต่คนไม่มีแรงคืออะไรอ่ะ
มันเดินแบบเนี่ยมันเดินที่ดูตัวมันเดินเหมือนแบบไม่มีแรง
เรื่อยๆโอ
ไม่เอาพี่อุ้มเลยอุ้มเลยเราจะดูการ์ตูน้ พี่อุ้มเลยเราจะดูการ์
ท็อปจำวันที่พี่ไปรับรางวัลได้ไหมพอพี่ขึ้นไปจริงๆพี่พูดแค่ว่าขอบคุณครับไม่รู้ว่าถ้าพูดตอนนี้ไปจะทันหรือเปล่านะแต่ว่าพี่อยากขอบคุณท็อปอยากขอบคุณที่ท็อปเข้ามาในชีวิตพี่ขอบคุณที่ทำให้พี่ใจเย็นลงก็อยากขอบคุณท็อปที่ท็อปทำให้พี่มีวันนี้ท็อปเชื่อไหมว่าก่อนหน้านี้ชีวิตพี่โคตรไม่มีอะไรเลยทุกวันนี้ชีวิตพี่มีอะไรหลายๆอย่างเลยที่พี่ไม่เคยมีแล้วพี่ก็มีความสุขมากที่มีท็อปอยู่ในชีวิตสำหรับพี่ท็อปรู้ใจพี่มากที่สุดแล้ว ตอนนี้เป็นดิวที่โคตรมีความสุขเลยพี่แชทถ้าถามว่าช่วงเวลาไหนที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของผมอะ ผมกล้าพูดเลยนะว่าตอนนี้แหละพี่แชทพวกเราอะต่างก็มาเป็นความสุขของกันและกันพี่แชทมานั่งรอผมผมโคตรมีความสุข ผมมีความสุขมากเลยครับตอนนี้ สักวันหนึ่งเราจะต้องเจอกัน พี่แชท สักวัน หวังว่าเราจะได้เจอกัน
ดิวดิวหันกลับมาหาพี่แชทหน่อย พี่แชทมีอะไรจะบอก พี่แชทพร้อมไหม
กัน เธอทำให้คนอย่างฉันมีแรงจะก้าวเดินไปอีกวัน เธอคือคนที่สำคัญแค่รู้ว่ามีกันก็อุ่นใจ ต่อจากนี้ไป ได้ไหมขอเพียงให้เธอเดินไปด้วยกัน เธอคือรอยยิ้มของฉันในวันที่แสนเหนื่อยล้าและไม่มีใคร เธอคือเหตุผลที่ทำให้ใจของฉันเติมเต็มด้วยรัก แค่เพียงได้เห็นเธออยู่ตรงนั้นหัวใจก็มีความสุขทุกครั้ง แค่มีเธอข้างกายชีวิตฉันคงน่ารักขึ้นทุกวัน ชีวิตไม่เคยต้องเหงาเพราะมีเราอยู่ด้วยกัน มีเธอคอยปลอบโยนฉันในวันที่ท้อแท้และเห เหนื่อยใจ วันที่ลมฝนโปรยปรายข้างกายไม่เคยเดียวดายสักครั้ง มีเธอคอยรับฟัง เป็นบ้านที่แสนปลอดภัย เธอคือรอยยิ้มของฉันในวันที่แสนเหนื่อยล้าและไม่มีใคร เธอคือเหตุผลที่ทำให้ใจของฉันเติมเต็มด้วยรัก แค่เพียงได้เห็นเธออยู่ตรงนั้น หัวใจก็มีความสุขทุกครั้ง แค่มีเธอ
เราไม่เคยขออะไรเลยนะ ขอแค่ ให้เธอมีความสุขในทุกวันก็พอแล้ว
หัวใจก็มีความสุขทุกครั้ง แค่มีเธอข้างกัน ชีวิตฉันคงน่ารักขึ้นทุกวัน
คิดว่าเซอร์ไพรส์มีแค่นี้หรอ
มีทองคำแท่งได้ด้วย หนัก1 บาทด้อมพี่แชทเสียเส้นนะคะมอบเลยมอบเลยนะคะ โลด
น้องเตย
คือด้อมมหาราณีนะเนี่ยพูดเลย
ยังไม่หมดนะน้องเตย
ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดอันนี้ให้ดิฉันเนาะขอบคุณ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เนาะเอามา
อันนี้ของพี่ดิว
ของพี่ดิว
เยอะมาก
เยอะมากๆเลย
ยังไม่หมดนะแม่แม่
แป๊บนึง
ออกมาขนาดนี้
ขอดูก่อน
มีทองคำแท่งมาแล้ว
ยังเหลือ
มาแล้ว
ประมาณ500เซตนะคะพี่ดิว
รอก่อนเลย
โอเคงั้นแบ่งหนูได้ไหมเนี่ยสัก100 หนึ่งได้ไหม
ถ้าเกิดแบงค์ไหนหายคือน่าจะอยู่กับเตยสิ
เตย เดี๋ยวขโมยเองนะคะ
นะคะเดี๋ยว นะคะเป็นไงบ้างเซอร์ไพรส์มาตะกี้นี้
ก็มีความสุขมากครับแล้วก็ ไม่คิดว่าแบบ
อ๋อร้องไห้ก็ยังรอ ใช่ไหม
อ๋อ
ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้รับ ความรักเยอะขนาดนี้ ขอบคุณนะครับ
แม่แม่ขอดังกว่านี้ได้ไหมคะ
รักเหมือนกันนะครับ ขอบคุณครับ
ปลื้มใจปลื้มใจแทน
ท็อปลงมายืนกับพี่ได้ไหม อยู่ไหม
โอเค ทุกคนรอแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้ของขวัญนะคะกำลังเดินทางนะคะลำเลียงกันมานะ
ครับ เออ ทำไงดีเป่าเค้กไหมครับ หรือว่า ท็อปอยู่ ฮะ อะไรนะ ข้างหลัง
ใช่ไหมแอบหลบไปแล้วหรือเปล่า
เขินนะดิ
จะเอ
มีไหมคะ
ไม่มี
อ้าว
มัมหมี่แกล้ง
บ้าง
แต่เมื่อกี้ฉันเห็นคนเปิดนะ
ใช่
เหรอ อ๋ออยู่ข้างบน
อ๋อ
อ๋อ
โอเค ไม่ลงมาใช่ไหม แล้วแต่นะ
เฮ้ย เฮ้ยฮะ
แกล้งเล่น ก็ ขอบคุณ ทุกๆคนนะครับที่อยู่ตรงนี้แล้วก็ขอบคุณครอบครัวนะครับที่ เลี้ยงดูดิวมา อย่างดีนะครับพี่ๆทุกคนแล้วก็แม่ นะครับ แล้วขอบคุณ น้องท็อปนะครับที่ อยู่ด้วยกันจนเรามีวันนี้ เราจะเติบโตไปด้วยกันเรื่อยๆครับ แล้วก็ขอบคุณพี่แชททุกๆคนเลยนะครับ ที่ support พวกเรารักพวกเรา รักแบบ ไม่รู้รักอะไรขนาดนั้น <laughs> ใช่เพราะพวกเราก็ยังไม่รู้เลยว่าทำไมเขาถึงรักเราเหรอท็อปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุยกันทำไมถึงรักเราขนาดนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ อยู่ตรงนี้แล้วก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้ด้วย ก็ ขอบคุณครับ